วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเพิ่มพื้นที่ไดร์ C โดยที่เอาพื้นที่ไดร์อื่นมาเพิ่มให้ไดร์ C นะครับผม โดยวิธีนี้นะครับไม่ใช้โปรแกรมอะไรเลยนะครับผมทำใน Windows ของเรานี่แหละครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้อง อันนี้คือ Drive ของผมนะครับ จะเห็นว่า Drive C ของผมเต็มมากแล้วนะครับ ผมต้องการเพิ่มพื้นที่นะครับ โดยเอาพื้นที่ Drive E ตัวนี้นะครับ มาเพิ่มให้กับ Drive C ครับ เรามาดูวิธีกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราไปที่ My Computer ครับคลิกตรงนี้หรือว่าหน้า Desktop ก็ได้ครับ Manage ครับ พอขึ้นหน้า Manage แล้วให้เข้าไปที่ Disk Management ครับ หน้า Disk Management นะครับ ก็คือพื้นที่จัดการ Drive C Drive E นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามี2 Drive นะครับ วิธีการของเราคือการสร้าง Drive ขึ้นมาใหม่อีก Drive หนึ่งนะครับแล้วย้ายพื้นที่ Drive E ทั้งหมดไปเก็บไว้ที่ Drive นั้นก่อนนะครับ เหตุผลก็คือการที่จะเพิ่มพื้นที่ Drive C ได้นะครับ ต้องใช้ Drive ที่อยู่ใกล้ Drive C ที่สุดนะครับ ตอนนี้ Drive ที่อยู่ใกล้ Drive C ที่สุดคือ Drive E นะครับ ซึ่ง Drive E ของเรามีข้อมูลอยู่นะครับ เราจึงจะต้องสร้างใหม่ก่อนครับ วิธีการสร้างใหม่ก็คือ คลิกขวาที่ Drive E ครับ ผมต้องการเก็บข้อมูลแค่ 20 กิกนะครับ อีก100กว่ากิกผมจะเพิ่มให้ Drive C นะครับ เพิ่มกดคลิกขวาครับ แล้วก็ shrink volume ครับ 20 กิกนะครับ ได้ที่เก็บข้อมูลมาแล้วนะครับ กดคลิกขวา New Simple Volume ครับ แล้วกด Next ไปเรื่อยๆนะครับ ของผมเป็นไดดีนะครับ เพิ่มเป็นไดดี เป็น NTFS นะครับ ตั้งชื่อได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ตั้งครับ กด Finish ครับ ตอนนี้ Windows ก็กำลังสร้างไดใหม่ขึ้นมาให้เรานะครับ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมมีไดเพิ่มมาอีก ไดหนึ่งนะครับ ก็คือ ไดดีนะครับ ซึ่งเราจะย้ายข้อมูลทั้งหมดไปเก็บไว้ที่ไดดีนะครับ ถ้าเราดูที่หน้าตรงนี้เราจะเห็นว่าไดดีใกล้ไดซีที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าใน Disk Management ของเราจริงๆ คือได E นะครับ ใกล้ได C ที่สุด เพราะฉะนั้นผมจะย้ายข้อมูลจากได E นะครับ ที่มีอยู่ประมาณ7กิกนะครับ วิธีการครับกด Ctrl X ได้เลยนะครับ กดวางที่ได D ครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ได E ของเราคือว่างแล้วนะครับ ว่าง 100% เลยนะครับ ให้กลับมาที่หน้า Disk Management ครับได E นะครับได E นะครับ อย่าเลือกผิดไดนะครับ กดคลิกขวาแล้วก็ delete ไปได้เลยครับ พอ delete แล้วได E ก็จะ เป็นพื้นที่เปล่าๆที่ติดกับได C นะครับ ให้คลิกขวาที่ได C นะครับ กด extend เลยครับ กด next ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม แค่นี้นะครับไดร์ C ของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปเช็คใน My Computer ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ มีพื้นที่เพิ่มขึ้นประมาณ100กว่ากิกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีนี้อาจจะยุ่งยากไปนิดนึง แต่ว่า ทำให้เราเพิ่มพื้นที่ไดร์ C ได้ เยอะมากๆ โดยที่ไม่ใช้โปรแกรมช่วยเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์แบ่งปันไอเดียกันด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ